ได้คือกัน
อือเอิ้นคิวเขามาเอาวันนี้นะต้องไปให้หัวมันนะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพากันไปเที่ยวงาน แต่ตอนนี้ยังตกลงกันบ่แตกอยู่เบิ่ง
ถ้ามามันเอาแพ้เขาก็ไปขวบออกไม่
ไผสิเปลี่ยนใจไผสิเปลี่ยนใจเมื่อเกี่ยวข้าวบ่
คิวเด้สนาบันนี้แล่นไปเอาคิวมาจักซะ
ยังบ่ได้ไปอยู่พี่น้องเอ้ยยังตกลงกันบ่ได้อยู่ว่าสิไปทางใดตะกี้ว่าสิขี่เรือ
คิวมันอยู่ไสมันอยู่นาครับมันออกมาลัดทางที
ตะกี้ว่าสิขี่เรืออันไปแต่บ้านพี่ กลับลงไปขามอยู่ท่าอันอยู่ด่านท่าด่าน
รถสนาไป
<laughs> หัวหน้ามาส่งลูกชาย
ขี่เซิร์น
หัวหน้าบอยฮอดบ่ได้ไป อ๋อ
สรุปดู
สรุป
ยังบ่ได้คำตอบ
อ่านยังไม่ได้คำตอบมา
โว้ยไปซะ
ความด้านความด้านสรุปขึ้น ไป ไทยลงเจ้าไม่ได้ขึ้น
ผู้
แม่มัน
สรุปคือลงมาขามอยู่ด่านบ่บัดนี้
เพราะว่าแม่เป็นห่วงเจ้า
โพด ลูกหลานจังแม่นหลายเนาะอันนี้
คนคือศิลาอยู่
อือ หลายคนน่ะ รถนะกะวุ่นวันวุ่นวันอยู่อันแล่นลงใต้อะ คนมาเดินทางพุ่น
แป้งนาจะเด้อคือเดินจะนาแรงยังไม่ได้
อ
เอฟซีสิพาไปเที่ยวบ่
ืม เวลอนถ่ายเฮาลืมกด
สบายดีป่ะลูกนะแม่ลูก
สบายดีป่ะลูก
สบายดีเด้อพี่น้องตอนนี้เฮากะมาหอดท่าเลยกำลังสิขาม
ยาน
ตัดสินใจมาปาทีมงานพี่น้องเอ้ยซุมไปปะนี่น่ะสิขี่เรือมาแต่บ้าน เฮาพาเอาแห้งเฮามาขามด่านขี่รถลงมาขามด่าน <laughs> ทีมเลยนะทีมอ้ายทีมเอื้อย
ทีมเอื้อยทีมอ้ายเลย
จะไปแห้ง
เกียนตั้งแต่สาวๆหัวน้องดาวเฮา น้ำงามจนสิเบิดเลย
โย่แต่งตัวตั้งแต่เช้าๆจนสิเพน
เรือฮอดบ่มี
หลักจอกมาแก้วได้ดินะ
ใช้แต่อันหนึ่ง
แล้วปะนี่เมเมดาวไทยนะ
เป็นได้ทีมงานเฮาบัดนี้มีเฮือขี่อยู่บ่
หาเอออะไรแบบนี้
ฮานเฮือคิวเฮามาแล้ว
แต่เนี่ย
ตากล้องผู้น้อยยันเฮาจับบ่เป็นใส่แม่เบิ่งเป็นอยู่บ่
จับกล้องประเดกพี่น้องบัดนี้
มันตันทางคนอยู่ทางนั้นนั่นไปไปถ่าย
แล้วจังสิบ่ล่ม
ดินมันหล่มเลยเนาะ
อยู่พุทธกับโฮมคือ
ห้องบัง
อย่าพาออกไปเด้อลูก
พอเพื่อเขาสิรอเขาสิจองคิวเพื่อเลยเด้
มาเถอะเถือนะแดดนี่
ไอ้เพื่อลำไหนสิออกเพื่อลำไหนสิออก ใต้บนยังหวัดแต่ว่าเขาลงไปถ่าย
ใส่ อยู่ผู้
มันมีโฮมอยู่
ไปน้ำเอื้อยนะ
เออดาวถือกล้อง
ระวังตกเด้อลูกระวังตกเด้อ
มา มาเป็น
ตายเอา
พี่น้องกำลังลงตะพัง
แต่ห้ำมันจองอันนี้
อ้วนอ้วนระวังล้มลูกล่ะ
โอ้เฮือเขาเล่นได้ลำนั่นนะแห้งขนาดนั้นจุ
ไปน้ำล้างไม่เปิ้ลลูก
แม่แล้วเจ้าลงมาบ่อยนะ มันมีคันใดบ่ลง มันแม่บ่ไปลูกมันก็บ่ได้ไปแล้วสิ
มากับแม่น้องการแม่น้องลุง
กันทุกขอบลูกมา
ทีมงานใจฮอดมาป้าเอื้อยป้าอ้าย เพื่อลำนะเด้สะ
มาเพ่มาเพ่
อือ
อ้วยออกแล้วไปน้ำล้างครับ
ออกแล้วออกแล้ว
มันได้ออกแล้วเพื่อสีอ้วยเขาอีก ไปไปน้ำผู้สาวบ้านหัวหาดก็ได้
ไปบอกมาสะ
อ่า
ไปจ้า
การเดินทางออกจากทางฝั่งลาวพี่น้องเนาะมุ่งสู่อำเภอชะโนมา
เพื่อสิไปได้บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ยก็แม่นใจขาดตาย
มาถ่ายเพื่อนลงกลางจนมุบมัด
ก็แม่นใจขาดตาย
แต่ยอดแต่แจกกายมากพอดี
ดีใจบ่บ้านนี้ได้ไปแล้วฮะ โอ้ยดีใจแฮง
คันเป็นเล็กน้อยก็คือสิหายเลย
โอ้ ครับก็มีแต่เก็บซี่ผู้ขาด ไป เดินทางปลอดภัยบัด
ลูกหลานดีใจแต่แซว ยังไปซื้อน้ำก้อนกรุ๊บอยู่พวกสิมา
เออ
เฮ้ยยังกินต่ออยู่ เอาเอาว่ะบัดผูพามาขี่รถ <laughs> บ่ได้คือลูกชมว่า บ่ได้ไปลงหันหากันสิไปจอดไหนน่ะจักเราสิไปใช้บ่จักเข้าไปน้ำมด
ว่า
เราจะไปลงกันหินที่เราจะไปดอน
เขาจะไปลงใส่
ไปดอนชะโน เออเขาจะเขาเมื่อที
สมมุติปานนี้น่ะขี่เรือมาแต่บ้านบ่พี่น้องเอ้ย เฮาเมื่อยถ่าก็เลยมาก่อน ติดรถมานำเขาเจ้า มาขามอยู่ด่าน มือเวียนเทียนน่ะไอ้ร้อนเพิ่นถ่ายคลิปให้เฮาน่ะแล่นนั่นสองหอบเวียนเทียนน่ะบ่ได้กด
หมอไม่พายมันยังเว้าเองเลย
แล่นว่าสั่นอุ้ยมีแต่มุมงามๆนางเอ้ย
เรือบ่แล่นเรือบ่แล่น
มีแต่มุมงามๆเขาไปหาเบิ่งก็บ่เห็นมันบ่ได้กดโอ้
เดี๋ยวว่ามันตามเมื่อยเอ้ยถ่ายรูปไปเขาบ่ได้กด
น้องก็ลืมแล้วลืมว่าเขายังบ่ได้กดเด้ออ้ายก็แล่นและ แล่นน้ำล้างน้องย่างเวียนเทียน
น้องดาวสิพาเอื้อยพาน้องไปงานอำเภอ
ตามเอื้อยน้องพี่น้องเอ้ย
มาเป็นคนใจ
ไปว่าใจฮ้อนแห้งนะบ่ยอมถามหมู่มามาป้า
เป็นคนใจแม่
บ่ได้มาตามแผนการ
ครอบครัวเพิ่นมานี่เนาะ
ยังในทีมงานครอบครัวคุณพี่สุปนี
ขี่เรือลำบากใหญ่ กว่ามันท่าวันเบา
โยแต่งโตตั้งแต่เจ็ดแปดโมงเช้า มันย่างอ้วนไปอ้วนมาอยู่ในบ้านจนสิเพน
เที่ยงแล้วเด้
น่าจะแหล่เบิดว่าซั่น น้ำงามย่อยเบิดเลย ถ้าถ้าจริงๆก็มันจักรอบ ลิปสติกตลอดแป้งตลอดเบิดเลยพี่น้องเอ้ย แม่ เกือบเป็นเปลี่ยนใจอันคนเกี่ยวเขา ถามไปข้าวเดียวก็ฮอด โอ้ คันเฮาขี่เรือมาแต่บ้านก็พูดขี่มาแต่เทิงพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย ล่องลงมาเพื่อสิฮอด เรือกะลำบักใหญ่ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วพี่น้องจ้า ฮอดแล้ว
ระหว่างเพชรด่านคำกับสอพูนทรัพย์ เรือที่เข้าอันดับที่หนึ่งได้แก่เรือ สอพูนทรัพย์นายเหลาทอง อันดับที่สองเพชรด่านคำครับ
แม่ซ้ำ
ครับผม
ได้อยู่
แพ้แต่เช้าใช่วะ
นิมนต์เด้อหลวงพ่อเพียรเด้อ
เออยังมีรอบแก้ตอกแก้โตอยู่โอ้ย
อ่าไปได้นิมนต์หลวงพ่อโอ้ย พอออกบ้านหน้าเก้าจะเลื่อนขาแล้ว พาเที่ยวเหิงมาว่าจนเฮิมเมื่อแล้วอยู่อยู่หันนั่น อ่า อ่าคณะโฆษกผู้หนึ่งก็ฮอกก็หอดหน้าหวยกอก มาจากทางเดียวกัน ครับ เห็นเดิน
ว่าจะมีบ่นังมามื้อนี้
โอ้ย
ใช้แลน มองบ้านเฮาอยู่นะจ้า
บ้านเฮาอยู่ นี่นะนี่นะใกล้ๆนี่
ใช้
นี่สิไปยังไกลแท้เออเยอะ
โอเคจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวขึ้นไปในงานดาวจังสิถ่ายบรรยากาศภายในงานให้เบิ่งเด้อ
เบียร์บ่คือบ่ถือมานะ
เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเทิงถ่าก่อนแดดแห้งพี่น้องเอ้ย